สวัสดีทุกคน อยู่กับผมเหมือนเดิมซันนี่ไม่มีอะไรทำวันนี้เราจะมา อัปเดตมาดูแบบมารีวิว map a dusty trip ตอนอัปเดตใหม่นะทุกคน นี่ก็จะเป็นแบบ รถคันใหม่ classic bus ราคา699 Robux ซึ่งผมเพิ่งมาดูแบบอัปเดตใหม่ๆ แบบเพิ่งเข้า map มาก็เจออัปเดตเลยนะทุกคน แบบมันเป็นอัปเดตน่าจะคลาสสิกจริงๆแหละ เพราะขนาดมันยังมีอีเวนต์คลาสสิกเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปลองเล่น map ใหม่กันเลยนะทุกคน Let's go ตัว map โดยรอบก็จะเป็นแบบ Roblox คลาสสิกแบบนี้เลยนะทุกคน ก็จะเป็นแบบบรรยากาศ Roblox เก่าๆนะทุกคน นี่มีแบบ ticket กด F โอเค อันนี้ก็จะเป็นปืนของเรา แต่ไม่ได้สิ มันจะเป็นเอาเป็นเครื่องที่เอาไว้ป้องกันตัวเราสำหรับ
หลังจากที่ผมสำรวจบ้านผมก็ได้อาวุธป้องกันตัวมา1ชิ้น แล้วก็ได้เครื่องยนต์หม้อน้ำแล้วก็ฝากระโปรงแล้วก็ได้เติมน้ำมันจนเต็มถังนะทุกคน
โอเค เสร็จแล้วถังแรก ตามด้วยถังที่สอง ถังที่สองเสร็จแล้ว โอเค ใส่ล้อเรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็นั่งรถไปเลย เราก็จะออกเดินทางไปเรื่อยๆนะทุกคน เอาเป็นว่าถ้าผมเจอสถานที่ดีๆนะ ผมก็จะ แวะมาบอกพวกคุณนะ ระหว่างทางเราเจอ เฮ้ย อย่าเพิ่งสิ ซอมบี้ตอดผมนะทุกคน
หลังจากนั้นผมก็เจอซอมบี้นะทุกคน แล้วก็บู๊กับมันนิดๆหน่อยๆ แล้วหลังจากบู๊กับซอมบี้เสร็จก็ไปฟาร์มต่อนะทุกคน
ผมก็แค่สงสัยว่าตรงนี้มีอะไรนะทุกคน นี่นะทุกคนบรรยากาศรอบๆ แต่ว่าผมขอโซดก่อน อันนี้คือ water ซดอีกรอบ โอเค เดี๋ยว โอเค เราผมจะดูก่อนว่า water ผมพอหรือเปล่า โอเค water ผมพออยู่ ตอนนี้พร้อมออกเดินทางแล้ว ไปกันต่อ
ผมว่าหลังจากนี้ผมจะไปต่อยาวๆนะ แต่ว่ายังไงก็ไม่ได้ไปต่อยาวๆ เพราะว่าเจอจุดฟาร์มใหม่นะทุกคน
เจออะไรเนี่ยทุกคน เดี๋ยวนึงนะ ขอแบบ จัดระเบียบตัวเองก่อน เฮ้ย เจอของว่ะ น้ำมัน3ถังว่ะ แล้วก็มี ของต่างๆมากมายนะทุกคน หลังจากที่ผมฟาร์มมาเมื่อกี้ก็คือแบบโคตรฟูเลยนะทุกคน เดี๋ยวสตาร์ทรถไป โอเค ผมก็จะไปต่อเรื่อยๆนะ คือจุดที่ผมฟาร์มเมื่อกี้แบบโคตรฟูเลยอะทุกคน
หลังจากที่ผมฟาร์มที่เดิมเสร็จผมไปเรื่อยๆนะ ก็เหมือนจะเจอที่ฟาร์มใหม่ ซึ่งแบบผมฟาร์มจนตอนนี้น้ำมันจะเต็มถังแล้วนะทุกคน
พูดไม่ทันขาดคำเจออีกแล้ว เอาว่าผมจะเติมแม่งให้เต็มถังเลยนะทุกคน หลังจากนั้นก็เจอซอมบี้อีกแล้วนะทุกคน โอ้โห ซอมบี้โคตรเยอะเลย อะไรวะเนี่ย แบบกำลังว่าจะมาฟาร์มก็เจอซอมบี้นะทุกคน จัดการด้วยปืนไม่ได้ก็จัดการด้วยระเบิดไดนาไมต์ไปแล้วกัน เออตายหมดเลย สมแล้วผมเนี่ยมันอัจฉริยะจอมโกง แต่หลังจากนี้ผมจะฟาร์มสักนิดหน่อยแล้วกัน ฟาร์มสักนิดนึง คือแบบตอนนี้น้ำมันผมแบบเติมไปมาใกล้เต็มถังแล้วทุกคน คือน้ำมันตอนนี้น่าจะ40 ลิตรได้มั้งเนี่ย ผมว่าจะไปต่อยาวๆผมไม่พักเลยแล้วกันนะทุกคน ไปต่อยาวๆเลย สตาร์ทรถดึงเบรกมือลงก็พร้อมแล้วทุกคน ผมกะว่าจะไม่พักแล้วนะ แต่สุดท้ายก็ต้องพักเหมือนเดิม เพราะว่าผมแบบอยากได้น้ำมันที่เต็มถัง แล้วก็จะไปฟาร์ม แล้วผมก็เห็นหมู่บ้านข้างหน้า แล้วก็ยิงซอมบี้ไป2ตัว แล้วขึ้นไปฟาร์มบริเวณข้างบนปราสาท ซึ่งมันก็จะเป็นการฟาร์มธรรมดาธรรมดาที่ทุกคนรู้จักนั่นแหละ จากนั้นผมก็เกิดความสงสัยว่าไอ้เมืองตรงนั้นทำอะไรได้ ผมก็จะฟาร์มก่อนที่จะไปเมืองตรงนั้นนะทุกคน เราก็จะเดินฟาร์มแล้วก็กินอาหารกินกิน แล้วก็น้ำมันไปเติมให้เต็มถังนะทุกคน คือผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมชิลมากๆเลยครับ ผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆ จนน้ำมันแบบใกล้เต็มถังอ่ะทุกคน ผมคิดว่าหมู่บ้านข้างหน้านั้นมันน่าสนใจมากๆ ผมว่าจะไปถล่มหมู่บ้านนั้นนะทุกคน หลังจากนั้นผมก็โดนหมู่บ้านนั้นเล่นด้วยข้อความแปลกๆนะทุกคน หลังจากนั้นผมก็จะหนีออกจากหมู่บ้านนะทุกคน เพราะว่าหมู่บ้านนี้มันเป็นหมู่บ้านของพวก robot นะทุกคน ผมก็เลยหนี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 จนแบบหนีมาไกลเรื่อยๆ จนประมาณ 2,000 กว่าเมตรแล้วนะทุกคน แล้วก็จะไปต่อนะครับทุกคน ไปฟาร์มต่อ แล้วผมก็จะมีเรื่องระบายนะครับ น้ำมันผมแบบใกล้เต็มถังแล้ว ในระหว่างที่ผมเติมน้ำมันในหัวผมก็คิดว่าเกมนี้มันง่ายเกินไป ผมก็เลยจะ reset ตัวหลังจากนี้นะทุกคน ผมรู้สึกว่า map มันง่ายเกิน เอาเป็นว่าผมจะทำสิ่งที่ทุกคนว่าอยากจะทำใน a dusty trip ธรรมดานะทุกคน กด reset ตัวละคร โอเค ก็เอาเป็นว่าคลิปผมจบแล้วนะทุกคน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด sub ให้ซันนี่ไม่มีอะไรทำด้วยนะ ทุกคน แล้วเจอกันใหม่ bye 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 เอาเป็นว่าดูเครดิตตอนผมตายดีกว่า
ต้องขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปของผมนะ วันนี้ เป้าหมายของผมก็คือ 500 ผู้ติดตาม แล้วเมื่อผมครบ 500 ผู้ติดตาม ผมจะทำตามที่คนคอมเมนต์นะทุกคน